มาแล้วจ้าภาพปริศนาแอดเจเน็ตงวดที่แล้วเข้า60สวัสดีจ้าพี่น้องป่องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพอกับแอดมิน ในวันศุกร์ที่ 28 เมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขมาปังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ซึ่งสำหรับชุดนี้แอดมินกับภูมิใจนำเสนอภาพปริศนาแอดเจนเน็ตเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของแอดนั่นตบท้ายโดยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆเนาะจ้ะแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ ภาพปริศนาแอดเจเน็ตกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 เมษายนก็ให้เข้า2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ 6006 จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่ 2 พฤษภาคมกันต่อเลยจ้ะสำหรับภาพปริศนาเนาะจ้ะชุดนี้ ซึ่งแอดเจเน็ตเพิ่นก็ได้จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 36 35 58 30 38แล้วก็37ได้พี่น้องเด้อ36 35 58 30 38และ37แนวทางภาพปริศนาจ้ะแนวทางของแอดเจเน็ตแคบไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางแล้วจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2516ซึ่งก็เป็นแนวทางชุด3โตเต็งโตเนาะจ้ะซึ่งก็มีทั้งเบิด18ชุดด้วยกันเนาะจ้ะชุด3โตก็ได้แก่028 029 020 038 039 030 048 049 040ต่อด้วย128 129 120 138 139 130 148 149 และ 140เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทางชุด2โตเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลัก0กับหลัก1เด้อพี่น้องเด้องวดนี้วิ่ง0กับ1หลัก0ก็มี02 03 04 08และ09จ้ะต่อด้วยหลัก1มี12 13 14 18และ19จ้าแนวทางของแอดนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะพี่น้องก็แค่ไปเบิงจดไปเบิงเนาะพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยจ้า ซึ่งก็เป็นสูตร3โตบนตรงๆเนาะจ้า ซึ่งงวดนี้แอดแพนแพนพารวยเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก0กับหลัก3ในพี่น้องเด้อเด่น0กับ3ชุด3โตที่ให้มาก็คือ403 703และ803จ้ะเน้นให้แดงๆก็คือ703เด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุด3ตัวตรงเน้นให้ไปที่703ต่อด้วยแนวทางชุด2โตให้ไปที่03 04 07และ08จ้ะเน้นให้แดงๆ2ตัวบนก็คือ03เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้03แล้วจ้ะ3ตัวบนตรงๆ703เน้น2ตัวบน03แต่ก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะ แคปไว้เบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดเจเน็ตภาพปริศนาเนาะจ้ะแนวทางแอดนั่นแล้วก็แนวทางแอดแพนแพนพารวยแคปไว้เบิงจดไว้เบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า